เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำบัตร Just-iD Visitor M ด้วยนะครับ เข้าที่เว็บเบราว์เซอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ mapp.just-id.com นะครับผมก็จะให้เราใส่ username แล้วก็ password ตัวระบบแอดมินนะครับ พอใส่เสร็จเรียบร้อยก็กด sign in เข้าไปได้เลย จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ เข้ามาที่ตรง Service ครับ Visitor ถ้าเป็นตัวบัตร Visitor ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม CC Card เดี๋ยวเรามาดูตรง CC Card ก่อนแล้วกันนะครับ เราสามารถ add card ได้จากตรงนั้นก็คือ add card ได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับผม ตัวระบบของเราก็จะให้ใช้ฟรีอยู่ 50 ใบนะครับ ตัวนี้ใช้ไป 3 ทั้งหมด 50 นะครับผม เดี๋ยวเราจะ add ใหม่ให้ดูแล้วกันนะครับ add card ตรงนี้ อันนี้สามารถใส่ number ก็ได้ use for สำหรับอะไรสำหรับ use for สำหรับ visitor แล้วกันนะครับ การ์ดหมายเลข 4 แล้วกันนะครับ number 4 visitor ครับสำหรับ visitor นะครับ ก็มา active ตรงนี้แล้วก็กด save ได้เลย เห็นไหมครับ ก็จะเป็นหมายเลข4ขึ้นมา แล้วก็มีบัตรนี้ขึ้นมา เราสามารถคลิกขวา แล้วก็บันทึกรูปภาพแล้วก็เอาไปปริ้นได้เลยนะครับสำหรับตัวการ์ดตัวนี้นะครับผม ครับง่ายๆครับในการสั่งการ์ดตัว visitor ตัวนี้นะครับ